น้องพ่อใหญ่
อืม
เพิ่นโทรว่าเขาเชียงพ่อใหญ่โส
แม่น
อืมเพิ่นฝัน เอฟ ซี เพิ่นผู้ที่ติดตามเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าจั่งใดพ่อ
แม่น เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับแม่กายว่ามานับมานับกับแม่กายเต็มเรือนเต็มนั่นอยู่เพิ่นก็ฝันแหน่เพิ่นก็ฝันว่า อั่น อั่น เพิ่นได้ อั่น ซื้อเลขมาแล้วเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ซื้อเนื้อมาให้แม่กายสู่แม่กายกินอันใดก็มีแต่เอาแม่กายเบิดโอ้ยแม่กายรวยบัดนี้ล่ะซุม
อืม
สมพรปากเด้อซั่น
เพราะว่าหยังเขาเจ้าเอามาให้กินแหม
อ
แต่เอา
ืม
เออ
มาให้มันสิเข้าปังอีกพอนี่ก็จักสิว่าจั่งใด
เออ แต่ว่าไปนำกันซื่อๆแต่ว่าแม่กายนั่นบ่ได้ย่างนำก้นจักเที่ยย่าง
สิไปอยู่ไสล่ะ
แต่
ไปไสก็
เอฟ ซี ที่ได้ที่ได้ตัวเลขแนวทางแม่กายไปแล้ว เพิ่นไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วเพิ่นฝันดีเพิ่นเลยเว้าสู่ฟัง
อืม แม่บ่ได้บอกสู่ฟัง
แม่น
ได้ซื้อแนวมาให้แม่กายกิน
อัน
ครับผู้ลางคนเพิ่นมาเพิ่นมาฮอดบ้านฮอดถึงบ้านเพิ่นก็ซื้ออั่นของมาฝากแม่กาย
ลางคนก็ อืม เมื่อวานเพิ่นก็
ค่ะ
ก็พอได้นั่นเออ
มาฝากว่านเพิ่นก็มาสี่สามร้อยดันมาว่าสิบ่เห็นว่าซั่น
มื้อวานนี่เพิ่นก็มาเอง มื้อวานเพิ่นบ่แน่ใจเพิ่นก็พากันมาเองเพิ่นก็มาฮอด มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเห็นแล้วเว้าสู่เพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็
จักเที่ยนะแม่กายก็บ่เคยเว้าจักเที่ยเด้คำนี้ว่าซั่นดอก
แม่กายยังบ่แม่กายยังบ่ทันได้รู้โทรศัพท์ยังบ่สิเป็น
รู้โทรศัพท์ก็ยังบ่เป็นอยู่ว่าซั่นดอกไปจั่งใดล่ะว่าซั่นดอกจ้า
อันอิหยังก็อัน อยู่อิหยังก็อัน TikTok มีแต่ของแม่กายว่าผู้ใดอยากได้
อืม ผู้อยากได้ก็โอนเงินมาให้ก่อนเด้อสิไปปล่อยเลขให้ว่าซั่นก็เลยบอกเพิ่นไว้ว่าบ่ต้องไปเชื่อเขา
ก็ อยากด้วย
อืม
มีแต่เฟซปลอม
เข้าไปปุ๊บเขาก็กินเงินเบิดว่าจั่งซี้แหละ
เออ บอกเพิ่นไปจั่งซั้นล่ะ
ค่ะบอกรถ
เพิ่น
อืม
แม่กาย
โทรมาเราก็เว้าเป็นความจริงเนาะ
ค่ะ นี่แม่แม่กายบอกตามสายนี่เลย
เราก็บ่ได้
แจ้งเลย
เราก็
แจ้ง
แม่อืม
อันเว้าเพิ่นฝันเพิ่นเติมก็ฝันว่าแต่ว่าเราไปซื้อลอตเตอรี่มาให้เท่านั้นล่ะ
ผู้ใดไปซื้อมาให้แม่
พ่อใหญ่เลาซื้อลอตเตอรี่อันอันศูนย์สองเก้ามาฝากไว้สองใบของเราสองใบเรามาซื้อให้แม่ไก่สองใบเลยเป็นสี่ใบเราซื้อมาให้
อืม พ่อใหญ่ไปซื้อลอตเตอรี่
พ่อใหญ่ผู้ นั่นล่ะผู้ใหญ่ผู้พุ่นล่ะ
ค่ะพ่อใหญ่แสง
แม่น
ไปซื้อลอตเตอรี่ให้แม่
เราซื้อมาให้
กาย
ซื้อมาให้แล้วเลยว่าเฒ่าก็ฝากกับเจ้าไว้แหน่ก็เลยเอามือไปกำเอากำแล้วมาวางใส่เอิกไว้นั่นล่ะ
ค่ะ
โตได้ค่ะแม่กายที่เราซื้อให้
ศูนย์สองเก้าเราเราเราว่าเราซื้อสองตัวซื้อแต่สองเก้าให้
ค่ะ
เราบ่ให้สามตัวเราให้มาสองอันสองเก้าพอนั้น
โอ้ จ้ะ
ลอตเตอรี่เรานี่เท่านั้นเราเขียนให้
สองเก้า
ก็คือเพิ่นเอาลอต
อันนี้แม่นางก็โทรมาอยู่นี่
แม่นางเพิ่นอยากไปหา
ออกจากออกจากนี่ก็สิได้ไปหาแม่นางอีก
หืม
แม่นั่งสิริพรบอก
นางสิริพร
แม่น
โอ
อืม้
มาบุญนี่บอกว่า
บ่ไป
บ่เราโทรมา
ไปหาอยู่วัด
เราโทรมาถามว่าเลขแม่กายยังตัวเก่าอยู่บ่ยังคือเก่าอยู่ซั่นดอกตัวเก่าพอออกจากนี่แล้ว
สวัสดีค่ะ
เป็นโอ้ยว่าจั่งใดน้อ
<laughs>
มาหาลี่ก็ยังนำพ้ออยู่
เอาได้ยินว่ามาเฮ็ดบุญกับพ่อโสเป็นคนบอกอันเมื่ออัน
เออ เออ เออก็ลืมเนาะบัดนี้บัดนี้ว่าโอ้ยบ่ให้เพิ่นเฮ็ดบุญวางเสียก็
จ้า
เอ้ยให้มาทำบุญน้ำแน่
ว่าไว้ ลีมาบัดนั้นก็ยังมาพ้อคือเก่า
ของพ่อโสว่าไปเด้อวันที่ยี่สิบสามอยู่วัด
นี่
แม่น
อัน
ก็ใครแน่ติ
ก็ว่าไปบอกกัน บอกแล้วเนาะบอกอันบอกบุญเพิ่นไป
บอกบุญ
เออ มาร่วมบุญร่วมท่าน
ย่านเดี๋ยวบ่มี
เออก็ดีใจดอกคนมาร่วมบุญร่วมท่าน
ค่ะ มื้อนี้ได้ยินว่าหมู่พระโสกับแม่กายมาทำบุญมาเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะ
แม่นครับ
บ่เห็นกันสองมื้อ
เปลี่ยนไป
เลยคิดฮอด
ครับ อ่า
แต่ว่าแม่กายสาวขึ้นสวย
บ่แม่น
อ่า
ขึ้นบาดนี้
อืมมันสวยจักเที่ย
ยังกอดเสื้อยังกอดหมอลำท้องแปน
ยิ้มยิ้มนะแม่ไก่อืม
อยู่บ่เป็น
คือบ่
แม่นหมอลำท้องแปน
คือเลยล่ะหุ่นกับซ้ำนี่ล่ะ
ฟังนี่
เอาจักก่อนในเปียงแม่
เขาเจ้าว่าโอ้บ่ซั่นพวกแม่
ลองย้อนเบิ่งดูล่ะแม่ไก่
ซุ่มนี่เอาไปว่าบ่ใส่เสียคนนั้นก็ใส่บ่ได้ใส่เสียคนนั้นก็ใส่บ่จักโตมื้อเช้านี่เอาเข้ามาแล้วเข้าสิบก็บ่ได้พูดหลังก็บ่ได้เอาเพราะงั้นว่าเอาไปเตะเข้าป่าซั่นนะ
โอ้ย เอฟ ซี ว่าแม่กายสวยแท้ซั่น
นุ่งก็บ่ได้
ปาดแม่
สวยเป็นบางเมื่อถ้าพี่บ้าบ่ได้ดอก
สวยเป็น มื้อนี้มาทำบุญ
วันนี้มาทำบุญก็ได้สวยจักหน่อย
อันเจ้าสิปล่อยเลขอันนั้นนำบ่นี่
บ่บ่ได้บ่มีท่านเลขบ่ทันได้มีหยังเลขหยัง
บ่ทันได้ปล่อย บ่ทันได้หรอกบ่ทันได้นั่น
เลขล็อกบ่ทันมาบ่แม่
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนรอเบิ่งเงินจังมา
อืม แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝัน
โอ้พระโสบอกฟัน
เนาะฝันแล้วว่ะ
เออ ฝัน
ขึ้นแม่กายบ่ได้ฝันหรอกคืนนอนหลับนอนบ่หูแม่กินยายาคุม
จักสิแม่นบ่แม่นบ่ฮู้ว่าเลขตัวใด ฮู้ฮู้ว่าเจ้าของฝันอยู่ฝัน ฝันว่าเขาเอาปืนไล่ยิงกัน แต่ก็บ่เกี่ยวกับเจ้าของยิงกันอยู่นำงานนำหยังล่ะบัดนี้บัดนี้มันอันนั่นแหมอันมันไอ้มันว่าคนมาตายมันยิงถูกถูกมันถูกถูกหมู่ถูกหมู่ตายอ้าวปืนก็แม่นปืนจุดสามแปด
อืม
อืม
ปืนจุดสามแปดยิงคนตายว่าจั่งซี้ล่ะให้เพิ่นตีเอาซะก่อนเพราะยายโสบ่ทันได้ตีดอกตัวนี้
ค่ะ รอ
เออ
รอสรุปกับเลขล็อกแม่นบ่ค่ะ
แม่นรอสรุปรอสรุปเบิ่งว่า
รอสรุปคือว่าเป็นมื้ออื่น
เลขอันเลขขันน้ำมนต์เลขตารางสิมาตัวใดเท่านั้นล่ะ ยังรอตัวนี้อยู่
เอาบ่ทันมาแม่นบ่
แม่นครับ
เมื่อใดจ้า
เลขอันบอกเพิ่นในเด้อเลขขันน้ำมนต์น่ะ
วันที่สามสิบเพิ่นบอกแล้ววันที่สามสิบ
ก่อน ก่อน ก่อนอันนั้นก่อนหวยรัฐบาลสิออกมื้อหนึ่งเราบอกเพิ่นว่าบ่ต้องโทรมาถามดอกว่า อันขันน้ำมนต์สิมามื้อใดก็บอกฝากฝาก เอฟ ซี โอ้ฝากอันแอดมินไปบอกเพิ่นแหน่
ค่ะ
เออ เพราะว่าขันโทรมาก็โทรมาถามได้ แต่ว่าแห่งกันว่าเรื่องขันน้ำมนต์เนี่ยคือว่าบอกบ่ได้ตอนนี้ เพราะว่ามันบ่มา มันมาวันที่สามสิบขันมีสามสิบเอ็ดมื้อก็มันสิมาวันที่สามสิบเอ็ดขันมาขันอันมีสิบหกอ่ะมันสิมาวันที่สิบห้าทุกงวด
อ๋อ แสดงว่าเมื่อวันนี้จะมาวันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมีสามสิบเอ็ดมื้อ
แม่น เออแล้วก็มาที่ที่สามสิบเอ็ดพอโสกะอันเลขอันตารางมาก็ก็สิได้บอกว่าจับใส่กันว่า
ตอน
แต่ว่าบ่ทันได้จับ
สิได้ตัวใดยังบ่ทันได้ฮู้มันบ่ทันได้จับ
รอจับ
ต้องรอ
รอจับซะกัน
แม่น
อ๋อ
มื้อแลงอะเราจั่งสิจับ
ก็คือ ก็คือเฮ็ดก็คือจับให้ทุกเที่ยนั่นล่ะ ที่พ่อโสจับให้ทุกเที่ยนั่นล่ะคือว่า
ค่ะ
มื้อแลงยามแม่บ้านนอนพู้นล่ะจั่งสิเราจับให้
รอเลขตารางขันน้ำมนต์มา แล้วกับกับอันกับความฝันแม่ไก่ว่ามันสิตรงกันบ่
จับไว้
ค่ะ
คันมันบ่ตรงกันก็สิบอกคนละตัว ก็แต่ว่าแฮ่งก็ บอกคนละตัวนี่อาจสิมันอาจสิเกี่ยวข้องกับเลขแม่ไก่ก็ได้เพราะว่าบางที่ บางเที่ยบางที่นะมันอาจสิตรงกันแต่มาสุดก่อนเนี่ย มันก็ตรงกันกับเลขแม่ไก่มันก็ตรงกันกับขันน้ำมนต์มันก็ตรงกันกับไอ้ เลขตาราง
ก็คือเอาสรุปมาเนี่ยคันตรงกันหมดตรงกันทุกอย่างทุกทาง
เออ เออ เออแล้วก็พ่อโสก็สิคำนวณใส่กันแล้วพ่อพ่อโสก็จังสิเขียนออกไปก็ยัง
ก็คือว่าสรุปได้
ก็ยังอันแปดอืม เก้าสี่นั่นล่ะพ่อโสคำนวณบางหันคำนวณบางนี้พ่อโสก็เขียนไปว่ามักตัวนี้พ่อโสมักตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้พ่อโสก็สิเขียนลง
ค่ะ
แล้วก็แม่ไก่ก็สิมักตัวใดก็แม่ไก่วงออกกัน
ค่ะ อืม
นั่นล่ะ
ก็สิไปเบิ่งหลายๆหม้องหลายๆ
แต่ว่าบ่ทันได้ บ่ทันได้
แม่นแม่นครับ
ที่มา
เอามาอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้เตรียมบ่ทันได้จับใส่กัน
แต่ว่าอย่างแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพจปลอมมันหลายจักว่าเอาอัน
ลองเบิ่งว่าเป็นมื้ออื่นซะก่อนเพราะว่ามื้อนี้มันคายากอยู่
อันแม่ไก่ไปนั่งจ้องจ้องแจ้งแจ้งอยู่ทางใดก็บ่รู้จักบ่มีฮอดรถเห็นแต่นั่งอยู่เห็นแต่โอ้ยเห็นลอยเห็นเห็นก็ยังลูกโป่งนี่แหมลอยลองลองอยู่แหม
เราก็เฮ็ดไปได้
เออ
เอาอันนี้คือแจ้งเตือน เอฟ ซีเนาะอย่าไปหลงเชื่อ
เฮ็ดคือลูกโป่ง
เออ
คันโอน
บางคนก็โทรมาถามเอาแม่
อ่าบ่เคยไปเที่ยวภูเขาหม่องทุ่งนาภูเขาก็บ่ได้ไปแต่ว่ากับแม่ไก่ก็ได้ไปแล้วอยู่ในอยู่ในเฟซนะ
เฟซแม่คือเป็นไปทั่วแท้มันจักแล้วว่าซั่นดอก แม่ก็เล่นเฟซบ่เป็นเนาะซั่นดอก
เออ เที่ยวเหนือเที่ยวหยังบ่นั่นโอ้ยแม่ไก่ได้ไปเบิดเขาเจ้าเอาไปเบิด
อืมไปอยู่ซุหม้องนะ
อ่ะบัดนี้แม่
แต่ตัวแม่ไก่นั่งอยู่บ้าน
ขอถามแม่กายนะจ๊ะแม่กายบ่ได้ฝันแม่นบ่ค่ะแต่ว่าคือได้ยินว่า เอฟ ซี ฝันดีโทรมาเว้าสู่แม่กายฟัง
เออเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
เออนั่นล่ะเพิ่นฝันเรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่นก็โทรมา
เพิ่นฝันว่าจั่งใดแม่กาย
โทรมาเว้าสู่พ่อใหญ่ฟังต้องถามพ่อใหญ่ความฝันอยู่นำพ่อใหญ่เพิ่น
แม่น
อืม
โทรมาเข้าเชียงพ่อใหญ่โส
แม่น
อืมเพิ่นฝัน เอฟ ซี เพิ่นผู้ที่ติดตามเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าจั่งใดพ่อ
แม่น เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับแม่ไก่ว่ามานับมานับกับแม่ไก่เต็มเฮียนเต็มนั่นอยู่เพิ่นก็ฝันแหน่เพิ่นก็ฝันว่า อันอันเพิ่นได้อันซื้อเลขมาแล้วเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ ซื้อเนี่ยมาให้แม่ไก่สู่แม่ไก่กินอันใดก็มีแต่เอาแม่ไก่เบิดโอ้ยแม่ไก่รวยแบบนี้ล่ะ
อืม
สมพรปากเด้อ
เพราะว่าหยังเขาเจ้าเอามาให้กินแหม
อ
แต่
ืม
เออ
มาให้มันสิเข้าปังอีกข้อนี้ก็จักสิว่าจั่งใด
เออ แต่ว่าไปนำกันซื่อๆแต่ว่าแม่ไก่เนี่ย
สิไปอยู่ไสล่ะ
บ่ได้ย่างนำก้นจักเที่ย ย่างไปไสก็
แต่ว่าเอฟ ซี ที่ได้ที่ได้ตัวเลขแนวทางแม่กายไปแล้วเพิ่นไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วเพิ่นฝันดีเพิ่นเลยเว้าสู่ฟัง
อืมเพิ่นฝันดีเออเพิ่นเลยเว้าสู่ฟัง
แม่น
ได้ซื้อแนวมาให้แม่กายกิน
อัน
ก็ผู้ลางคนเพิ่นมาเพิ่นมาฮอดบ้านฮอดถึงบ้านเพิ่นก็ซื้ออั่นของมาฝากแม่ไก่
ลางคนก็ อืม
ค่ะ
เมื่อวานเพิ่นก็
ก็พอได้นั่นเออ
มาฝากว่านเพิ่นก็มาสี่สามร้อยดันมาว่าสิบ่เห็นว่าซั่น
มื้อวานนี่เพิ่นก็มาเองมื้อวานเพิ่นบ่แน่ใจเพิ่นก็พากันมาเองเพิ่นก็มาฮอดมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเห็นแล้ว เว้าสู่เพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็กลับ
แม่กายมันแม่กายอีหลีบ่ก็เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเอา
ค่ะ
ท่านโดนพระผู้เว้าไปทั่วทิศแสดงว่าเบอร์นั้นเบอร์นี้ว่า
โทร บ่ทันโดน บ่ทันโดน โทรมาถามอีก เอาเบอร์แม่กายคือว่าเปลี่ยนคักจังซี่เปลี่ยนแบบไหนล่ะว่าซั่นดอก
เทิง TikTok เทิงอันเทิง TikTok ของแม่ไก่ของ
โอ้ยบ่เคยว่าเปลี่ยนเลขจักเที่ยนะแม่กายก็บ่เคยเว้าจักเที่ยเด้คำนี้ว่าซั่นดอก
แม่ไก่ยังบ่แม่ไก่ยังบ่ทันได้รูดโทรศัพท์ยังบ่เต็ม
รู้โทรศัพท์ก็ยังบ่เป็นอยู่ว่าซั่นดอกไปจั่งใดล่ะว่าซั่นดอกค่ะ
อันเอียก็อัน อยู่เอียก็อัน TikTok มีแต่ของแม่ไก่ว่าผู้ใดอยากได้
อืม ผู้อยากได้ก็โอนเงินมาให้ก่อนเรื่องสิไปปล่อยเลขให้ว่าซั่นก็เลยบอกเพิ่นไว้ว่าบ่ต้องไปเสียเขา
ก็ อืม อยากด้วย
อืม
มีแต่เฟซปลอม
เข้าไปปุ๊บเขาก็กินเงินเบิดว่าจั่งซี้แหละ
เออบอกเพิ่นไปจั่งซั้นล่ะ
อ่าบอกรถ
เพิ่น
อืม
แม่กาย
โทรมาเราก็บอกเป็นความจริงเนาะ
ค่ะ
ค่ะนี่แม่แม่กายบอกตามสายนี่เลย
เราก็บ่ได้
แจ้งเลย
เราก็
แจ้ง
แม่ไก่
ข่าว
บ่ได้ปิดบังเนาะ
หนึ่งแม่ไก่เล่น TikTok ก็บ่เป็นแม่ไก่เล่นเฟซก็บ่เป็นเล่นหยังก็บ่เป็นจักอย่าง
เล่น TikTok ก็บ่เป็น รูดได้เบิ่งได้ตั้งแต่อันนั้น
มีแต่โทรออกโทรเข้ากับรับโทรศัพท์เท่านั้นแต่เบอร์โทรเจ้าของแท้ๆแม่ไก่ยังบ่รู้
อันนั้นซื่อๆนั่นล่ะ ก็ยังบ่รู้เนาะมืดตึ๊บอยู่บ่ได้อยากได้ก็บ่ได้เนาะ
ผู้ใดมานั่นถามก็บ่ได้ดอกนอกจากกันที่ว่าแม่ไก่เอาไปให้ทาง YouTube แล้วเขาเจ้าจั่งรู้จัก
เนี่ย
ค่ะ
เท่านั้นล่ะกับหนึ่งบ่อยากอันบ่อยากให้เบอร์โทรออกไปหลายดอกเพราะว่าเราบ่มีเวลาเออเว้าเอาเว้าถอดตัวนี้เอาเอาเว้าตัวนี้
เว้า เว้าอยู่
บ่บ่ต้องเว้าดอกมันมันแล้วแล้ว
บ่เปิดไปโลด เออแล้วก็ช่าง
เออบ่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 ให้เว้าบ่ให้เว้าบ่ให้เว้า
เออบ่เราบ่ให้เว้าเนาะ เราบ่ให้เว้า
เออ
เออ
เอา
บ่ให้เว้า
บ่เว้าก็บ่เว้าละ
บ่ให้เว้าก็บ่เว้า
เออเพิ่นสิว่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้บ่บ่บ่ต้องเว้า
จ้าจ้าจ้า
บ่เว้าก็ได้
เอาเอาแต่แนวดี
เออเพิ่นแค่เพิ่นโอนผิดแค่นั้นล่ะ
จังค่อยหลังไม่
ๆค่ะ
เออแม่น
จังค่อยหลังไม่ก็ได้
เออ
เออ
แม่กาย
เออ
สรุปก็คือ สรุปก็คือแม่กายนี่มีฝันเพิ่มเติมบ่จ้า
แม่น
อันมาเพิ่นฝันเพิ่นเติมก็ฝันว่าถ้าว่าเราไปซื้อลอตเตอรี่มาให้เท่านั้นล่ะ
อืม
ผู้ใดไปซื้อมาให้แม่
พ่อใหญ่เราซื้อลอตเตอรี่อันอันศูนย์สองเก้ามาฝากไว้สองใบของเราสองใบเรามาซื้อให้แม่ไก่สองใบเลยเป็นสี่ใบ
อืม
เราซื้อมาให้
อืม พ่อใหญ่ไปซื้อลอตเตอรี่
พ่อใหญ่ผู้ นั่นล่ะผู้ใหญ่ผู้พุ่นล่ะ
ค่ะพ่อใหญ่แสง
แม่น
ไปซื้อลอตเตอรี่ให้แม่
เราซื้อมาให้
กาย
ซื้อมาให้แล้วเลยว่าเฒ่าก็ฝากกับเจ้าไว้แหน่ก็เลยเอามือไปกำเอากำแล้วมาวางใส่เอิกไว้นั่นล่ะ
ค่ะ
ตัวใดค่ะแม่กายที่เราซื้อให้
ศูนย์สองเก้าเราเราเราว่าเราซื้อสองตัวซื้อแต่สองเก้าให้
ค่ะ
เราบ่ให้สามตัวเราให้มาสองอันสองเก้าพอนั้น
โอ้ จ้ะ
ลอตเตอรี่เรานี่เท่านั้นเราเขียนให้
สองเก้า